สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้นางแบบของเราเนาะฐานทรงเดิมเป็นทรงสไลด์ไล่ระดับสร้าง layer นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นทรงเวนดี้นะคะ ทรงเวนดี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความยาวที่นิยมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณประบ่าหรือว่าเลยบ่าเล็กน้อยนะคะ เป็นความยาวที่ยังมัดได้ในส่วนของกรอบหน้าก็จะอยู่ประมาณ ตั้งแต่หน้าม้านะคะไล่ลงมาจนถึงริมฝีปากนะคะเนาะอันนี้คือความยาวระดับของด้านหน้าที่ทรงเวนดี้ที่วัยรุ่นนิยมตัดกันนะคะคล้ายๆสไตล์ของสาวเกาหลีนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะซึ่งนางแบบของเราเนี้ยรูปหน้าก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานเนาะก็คือรูปหน้าแบบเนี้ยจะไว้ทรงไหนก็ได้นะคะไม่ว่าจะผมสั้นหรือว่าผมยาวนะคะเพราะว่าฐานทรงเดิมเนี่ยเป็นทรงสไลด์ไล่ระดับสร้าง layer เนี่ยก็สามารถ เข้าได้กับทุกรูปหน้าได้เช่นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูว่าตัดเสร็จแล้วจะได้ประมาณไหนนะคะซึ่งวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเวนดี้สั้น กับเวนดี้ที่แบบปะบ่านะคะเพราะว่าทรงแรกที่ตัดเนี่ยเป็นทรงเวนดี้ปะบ่าเนาะ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วนะคะผ่านไปหนึ่งวันลูกค้าอยากได้สั้นขึ้นอีกนะคะก็เป็นเวนดี้ประมาณ อ่า แตะบ่า <laughs> แตะบ่านิดนึงนะคะแต่สั้นกว่าสั้นกว่าทรงเดิมนะคะ จริงทรงนี้กับทรง wolf cut เนี่ยมันก็มีความคล้ายๆกันนะคะทุกคนก็แล้วแต่นางแบบเอาแบบมาอีกทีนึงนะเพราะว่าอย่างเคสนี้นางแบบถือแบบผมมานะคะในฐานะช่างเราก็พยายามตัดให้ได้คล้ายๆแบบแต่ถามว่ามันเหมือนเป๊ะๆไหมอ่าไม่เหมือนค่ะทุกคนถ้าลูกค้าอยากได้แบบเหมือนเป๊ะๆเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องให้ช่างในแบบเป็นคนตัดนะคะมันถึงจะได้เป๊ะเลยนะ <laughs> แต่โดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเข้าใจนะคะขอแค่ว่าตัดออกมาแค่คล้ายๆเนาะอย่าลืมว่า รูปหน้าของเรากับรูปหน้านางแบบเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะทุกคนเพราะฉะนั้นขอแค่ตัดออกมาคือมีส่วนคล้ายๆหรือว่าคล้ายๆไปในทิศทางเดียวกันอันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นนางแบบที่เวลาเราเลือกแบบผมมาให้ช่างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราถือแบบผมมาแล้วเราบอกช่างนะคะว่าอยากได้ทรงนี้ทรงนี้แน่นอนช่างแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะต้องวิเคราะห์รูปหน้าวิเคราะห์ลักษณะ รูปศีรษะเส้นผมเอยนะคะทุกคนหลายๆองค์ประกอบรวมกันเนาะช่างก็จะแนะนำว่าเออรูปหน้าเราเหมาะกับทรงนี้ไหมนะคะเนื้อผมของเราเหมาะกับทรงนี้ไหมแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลูกค้ายืนยันว่าอยากได้ทรงเหมือนในแบบเลยค่ะแบบเนี้ยช่างก็ต้องจัดให้ตามที่ลูกค้าอยากได้นะคะพูดไปจนตัดผมเสร็จแล้วนะคะทรงแรกก็จะได้ประมาณนี้ซึ่งก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนเนาะ อ่าทรงแรกก็ว่าน่ารักแล้วนะคะแต่ว่าลูกค้าผ่านไปหนึ่งวัน <laughs> ลูกค้าคนสวยบอกว่าขอสั้นกว่านี้อีกนะคะแต่ว่าเป็นฐานทรงเดิมนะคะแต่ว่าขอขอเอาสั้นกว่านี้นะคะเราเป็นช่างก็จัดให้นะคะตามที่ลูกค้าอยากได้นั่นเองนะคะช่างมีหน้าที่ทำตามความต้องการของลูกค้าค่ะ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ ลูกค้าเป็นคนจ่ายตังค์ให้เรานะคะ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ทรงจะสวยในสายตาช่าง แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าขอสั้นขึ้นไปอีก ช่างเราอย่าเสียดายทรงเดิมนะ <laughs> จริงๆก็แอบเสียดายนิดๆนะคะ ส่วนตัวช่างขวัญก็ ก็แอบเสียดายนิดๆ เพราะว่าทรงแรกก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แต่พอตัดสั้นแล้วก็ ก็หายเสียดายทรงแรกนะ เพราะทรงที่สองก็น่ารักมากๆนะคะ จริงๆคือทรงเดียวกันนั่นแหละเนาะทุกคน เพียงแต่ว่าความยาวสั้นขึ้นไปอีกเท่านั้นเอง เพราะว่าขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ ก็ต้องขอบคุณนางแบบคนสวยของเราเนาะที่อนุญาตให้ช่างขวัญนะคะทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ ใช้เวลาไปแปดนาทีนะคะ เพราะว่าเป็นสอง สอง เขาเรียกว่าตัดสองรอบหรือว่าเป็นทรงเดียวกันแต่ว่าตัดสองรอบนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัดคนละวันนะทุกคน <laughs> ในกรณีแบบนี้ที่ร้านช่างขวัญก็จะลดให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่งตัดไปเมื่อวานเองนะคะ เพิ่งตัดไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้มาตัดอีกแบบนี้ช่างขวัญก็จะไม่คิดราคาเต็มนะ ขวัญก็จะคิดให้ ลดให้นะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนเพิ่งตัดไปเมื่อวานเองแบบนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าในเรื่องของราคาก็แล้วแต่แต่ละร้านจะ พิจารณานะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวของช่างขวัญ ถ้าเป็นลูกค้าประจำอย่างเงี้ยขวัญก็ ไม่คิดเต็มอะค่ะ <laughs> ก็น่ารักดีนะคะ ไม่ว่าสั้นหรือยาวเนาะ เพราะว่ารูปหน้านางแบบค่อนข้างมาตรฐานนะคะ เป็นคนที่รูปหน้าแบบว่า น่ารักนะคะทุกคน <laughs> ก็ขอทุกคนแบบว่ากดไลค์กดแชร์คลิปของช่างขวัญด้วยนะ แต่ว่าเนื้อผมของนางแบบเนี่ยค่อนข้างตรงสวยมีน้ำหนักตามธรรมชาตินะคะ เราดูได้จากในคลิปเนาะ เพราะว่านางแบบของเราคือมีเนื้อผมที่ ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป แล้วก็เป็นเนื้อผมที่สุขภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ มีน้ำหนักตรงสวยตามธรรมชาติ ไม่ผ่านการทำเคมีนะคะ ก็คือไม่ผ่านการยืดการดัดแบบนี้เนาะ แต่ว่าอาจจะมีทำสีบ้างเล็กน้อย แต่ว่านานๆครั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัดเสร็จแล้วจะได้ประมาณไหนนะคะ ซึ่งความยาว ความยาวของผมเนี่ย ลูกค้าเป็นคนกำหนดให้ช่างเรานะคะ นอกจากว่าลูกค้าบางเคสงานที่บอกกับช่างว่า เอ่อ แล้วแต่ช่างเลย อันเนี้ย อันเนี้ยช่างเราก็จะมี มีการออกแบบให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ย ความยาวเนี่ย ลูกค้าก็จะเป็นคนกำหนดให้ช่างเนาะ ว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ แล้วช่างเราก็คือมีหน้าที่ตัดตามที่ลูกค้ากำหนดให้นั่นเอง วันนี้ช่างขวัญก็บำรุงเป็นเซรั่มขวดสีม่วงให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งหยดเบาๆ เพราะว่าผมค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่ชื่นชอบทรงนี้ก็สามารถแคปรูปนะคะ สมัยนี้เราอาจจะไม่ต้องบอกชื่อทรงแค่ถือรูปภาพไปหาช่างนะคะ ช่างก็จะพยายามตัดให้เหมือนแบบที่เราเอาไปนะคะ เพียงแต่ว่าช่างแต่ละคนตัดออกมามันไม่เป๊ะ <laughs> มันไม่เหมือนเป๊ะหรอกทุกคน เพราะว่าแต่ละคนมันมีวิธีการตัดที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นขอแค่ออกมาแล้วเออคล้ายๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ช่วงนี้ช่างขวัญเองก็ ทำคลิปได้แค่วันละหนึ่งคลิปนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามีปัญหาทางสายตาด้วยนะคะ เป็นโรคตาแห้งนะคะ ใช้โทรศัพท์เยอะมากก็ปวดตามากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับทรงเวนดี้นะคะ ใครชื่นชอบทรงนี้ก็แคป แคปรูปนะคะ แล้วก็ไปให้ช่างที่เป็นช่างประจำของเราตัดได้เลยนะคะ ใครอยู่ไม่ไกลร้านช่างขวัญก็เก็บผมไว้มาให้ช่างขวัญตัดก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ใครต้องการเซรั่มบำรุงผมก็สามารถทักแชทมาหาช่างขวัญได้เลย ใส่บำรุงได้ทุกๆวันไม่เหนียว ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใช้ดีแล้วก็ที่วางอยู่หน้ากระจกขวดสีม่วงเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงก็ กลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปขอบคุณนางแบบคนสวยของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือทรงที่เมื่อลูกค้าอยู่ที่บ้านนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหม ขอบคุณนะคะ